ที่กระทรวงสาธารณสุขก่อนการประชุมสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์โอภาส การย์กวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขมอบของที่ระลึกให้กับหน่วยงานที่ได้รับรางวัลเลิศรัฐระดับประเทศประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานพร้อมด้วยคณะผู้บริหารร่วมแสดงความยินดีสำหรับหน่วยงานที่ได้รับรางวัลเลิศรัฐระดับประเทศจำนวน 12 หน่วยงานประกอบด้วยรางวัลเกียรติยศเลิศรัฐสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขรางวัลเลิศรัฐสาขาบริการภาครัฐระดับดีเยี่ยมโรงพยาบาลระยอง รางวัลบริการภาครัฐประเภทพัฒนาการบริการระดับดีเด่นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์และโรงพยาบาลหนองจิกจังหวัดปัตตานีประเภทบูรณาการข้อมูลเพื่อการบริการระดับดีเด่นศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ICT สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขประเภทนวัตกรรมการบริการระดับดีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพร่อนจังหวัดนราธิวาสและประเภทพัฒนาบริการระดับดี 6 หน่วยงานได้แก่โรงพยาบาลหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์โรงพยาบาลยะลาโรงพยาบาลรามันจังหวัดยะลาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนูโรโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปูโยะจังหวัดนราธิวาส มอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่หน่วยงานที่มีผลการดำเนินงาน PMQA โดดเด่นจำนวน 9 หน่วยงานประกอบด้วย ด้านการนำองค์กรได้แก่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษด้านการวางแผนยุทธศาสตร์และการสื่อสารเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติได้แก่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยนาทสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรีและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานีด้านการมุ่งเน้นผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้เสียได้แก่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานีด้านการวิเคราะห์ผลการดำเนินงานขององค์การและการจัดการความรู้ได้แก่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครและด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลได้แก่กองบริหารการสาธารณสุข